ว้าวว้าวว้าวมาสุ่มกาชากันดีกว่า ไปเลยครับผม ลุย ได้อะไรครับผม ตึง โอ้ แจ่มเลยนะครับ เอ้า เพชรหมดแล้ว ทำไงดีนะครับ ขอแนะนำนะครับ เติมเงินกับเจ๊น้ำการค้า เติมรูบี้ราคาพิเศษนะครับ มีแพ็คคูณสองอะไรต่างๆครบถ้วนนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังเปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า ห้า ปีนะ สนใจแล้วก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมนนทปิโดนะครับวันนี้ก็จะมาไกด์ในส่วนของการ ลงดันธาตุนะครับด้วย pascal รับจบเลยนะครับครบทุกดันเลยยกเว้นดันแสงนะครับเพราะว่าดันแสงเนี่ยมันนับฮิตที่โจมตีนะครับเราจะต้องใช้โจ๊กเกอร์เนาะแต่ว่าเราจะพูดถึง pascal ก่อนนะครับ ก็ pascal เนี่ยอย่างที่ทราบกันดีนะครับก็คือว่า มันเป็นตัวที่ ยิง damage ได้แรงนะครับยิง damage เป้าเดี่ยวแรงแล้วก็มี skill reset cooldown ด้วยนะครับทำให้มันเนี่ยสามารถยิงได้บ่อยนะครับในขณะที่ถ้าเทียบกับตัวเอสปาดาเอสปาดาก็ยิงแรงเหมือนกันแต่ว่าเขาจะมี cooldown ที่นานเขาจะมี cooldown ที่นานกว่านะครับแล้วก็ต้องยิงหนึ่งก่อนแล้วก็มายิงสองอะไรเงี้ยกว่ามันจะวนบางทีมันไม่ทันนะครับส่วนมากเขาเลยนิยมใช้เป็น pascal แทนในการที่จะลงดันไฮด้าแล้วก็ดัน ธาตุต่างๆนะครับก็เดี๋ยวจะมา แนะนำวิธีนะครับในการที่จะปั้นตัวละครนะแบบว่าอาจจะไม่ต้องใช้งบเยอะอะไรมากมายนะครับก็คิดว่าน่าทำได้ทุกคนเนาะอย่างแรกเริ่มกันที่ดันธาตุไฟชั้นสิบก่อนละกันนะครับผม ชั้นนี้เนี่ยก็คือว่า สิ่งที่คุณต้องมีเลยนะครับ สิ่งที่คุณต้องมีเลยก็คือ ยู อี หรือว่า Ariel นะครับแนะนำเป็น ยู อี เพราะว่า ยู อี มันจะ heal ได้แล้วก็มันจะมี เวลามัน heal เนี่ยมันจะเพิ่ม damage ได้ด้วยนะครับก็แนะนำเป็น ยู อี ละกันหรือใครมี Ariel ก็เอามายืนได้เหมือนกันเพื่อกัน burn นะครับส่วนด้านขวาเราไม่ต้องใช้เพราะว่าเดี๋ยวเราใช้ pascal ยิงเลยนะครับ ทีมที่ผมจะใช้นะครับก็ผมจะเป็นบิสกิตนะบิสกิต buff นะครับ แล้วก็ลีน่า buff นะครับ แล้วก็ถ้าจะเอา buff สุดเลยก็เอา ยู อี buff ด้วยเนาะแล้วก็ยิงแล้วก็รีแล้วก็ยิงสองทีตายเลยนะครับ ส่วนอีวานก็เอามายืนเพื่อที่จะเพิ่ม defense เฉยๆให้คนในทีมอ่ะ มันยืนได้นะเดี๋ยวไป ลงให้ดูกันเลยดีกว่านะครับเริ่มกันที่ดันไฟก่อนนะครับ อ่ะเปิดเกมมานะครับ ก็ buff ก่อนเลยเนาะ buff ปึ้งนะครับ จริงๆ buff สอง buff ก็ ก็พอแล้วก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ buff อีกทีหนึ่งแต่ผมแบบเอาแบบ กะตายเลยแล้วกันนะ แล้วก็เอา ยู อี heal นะครับมันจะได้ damage เพิ่มด้วย ปึ้งเนี่ยมันจะได้ damage เพิ่มแต่จริงๆมันเป็น physical damage นะก็ไม่ต้อง buff ก็ได้นะครับ อันนี้ผมแบบว่าเออถือว่าเอา heal อะไรไปแล้วกันนะครับ โป้งนะครับ แสนหนึ่งเนาะ เนี่ยแล้วก็รีอีกทีแล้วก็ยิงก็คือจบละแค่นี้นะครับ อันนี้ก็คือดันธาตุไฟเนาะ ปึ๊บ แล้วก็ยิงอีกทีจบ ไวมากนะครับสำหรับดันไฟ น่าจะน่าจะไวที่สุดแหละในบรรดาดันทั้งหมดนะครับ โป้งจบแล้วนะครับ อ่ะอันนี้คือ ดันไฟนะ เดี๋ยวผมให้ดู วิธีการทำของแล้วกันเนาะ pascal เนี่ย ผมจะใช้เป็น เซตที่เป็นวัวนะครับก็คือเซตคีนั่นเองนะครับ แล้วก็ stat หลักอันแรกผมจะเอาเป็นโจมตีจุดอ่อนหรือว่า weakness นะครับ อันที่สองนะครับผมจะเน้นเป็น crit damage นะครับเน้น crit damage แล้วก็อันนี้คือโชคดีที่มันติด crit damage มาแล้วก็ติดโจมตีจุดอ่อนมาอีกนะก็ถือว่าใช้ได้เลยถ้าข้างล่างเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์เนี่ยคือแบบ สวยจัดเลยนะครับแต่เป็น เอช พี ก็ดีทำให้ตัวมันหนาหน่อยนะมันจะได้ยืนได้หน่อยนะครับ ส่วนนี้ก็ติด crit rate มาก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับส่วนชุดเนี่ยพยายามหาให้มันติด crit rate crit damage นะครับแล้วก็เอา op หลักที่เป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือถือว่าโชคดีได้ crit rate มาเพราะว่าพอมันรวมกันแล้วมันจะเกินห้าสิบพอดีนะครับเพราะว่าตัว pascal เองเนี่ย เขาจะมี crit rate อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วไอ้ skill ที่ยิงแรงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราหาเพิ่มอีกห้าสิบนะครับที่เหลือก็เอาไปลง crit damage หรือว่าโจมตีจุดอ่อนแต่แนะนำว่า ถ้าเลือกได้เอาเป็น โจมตีจุดอ่อนหรือว่า weakness จะดีกว่าเพราะว่า มันจะจะไปใช้ในการเล่นดันไฮด้าได้ด้วยนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแล้วก็เนี่ยเน้นหาเป็นโจมตีจุดอ่อนนะครับหรือ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ หรือ crit rate อะไรเงี้ยนะครับให้มันแบบ เยอะๆไว้นะครับอ่ะประมาณนี้นะอย่างผมเนี่ยผมหา ไอตัวโจมตีจุดอ่อนได้ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ buff บิสกิตก็เกินร้อยพอดีนะเพราะว่าบิสกิตเนี่ย อ่ามันจะมีแบบว่าเพิ่มโจมตีจุดอ่อนให้อีก ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็คือล้นแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคแล้ว นะ ส่วนตัวอื่นก็เน้นยืนถึกๆไว้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนถ้าใครทำลีน่า ซี สอง ได้เนี่ยเขาจะมีบวก crit damage ให้อีกนะครับ เขาจะมีแบบบวก crit damage ให้อีกผมพยายามทำ ซี สอง ของลีน่าให้ได้อยู่เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดว่า เป็น ซี สอง นะ passive เขาอ่ะจะได้ crit damage เพิ่มมาอีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันจะมันจะแรงกว่านี้นะครับมันจะแรงกว่านี้อีกนะครับอันนี้ถ้าหาลีน่า ซี สอง ได้ก็จะดีมากแต่ว่า อันนี้ผม ขาดอีกตัวหนึ่งแล้วนะก็จะได้แล้วนะฮะ โอเค ต่อมาไปดันที่เป็น ธาตุน้ำกันดีกว่านะครับ อ่ะเมื่อกี้ไฟไปแล้วเนาะ ต่อมา ต่อมาธาตุน้ำนะครับก็ต้องมีเฟิงเยี่ยนนะครับหรือจะมีลาเนียก็ได้เอามากัน freeze นะครับแล้วก็ตัด heal นะผมก็ใช้เป็นโคลอี้แทนหรือใครมีแคตตี้ก็ใช้ได้แต่ว่าแนะนำว่าโคลอี้ดีกว่านะครับ เพราะว่า โคลอี้เนี่ย เขาจะมี skill ที่ นอกจากจะตัด heal แล้วคือไม่ให้เห็ดมัน heal ได้แล้วเนี่ย เขาจะมี skill อันนี้ที่จะเพิ่ม เอ ที เค ให้ด้วยนะครับก็คือ buff บิสกิต buff ลีน่า แล้วก็ buff อันนี้นะฮะ เนี่ย buff อันนี้อีกนะครับแล้วก็ยิงโป้ง reset แล้วก็ยิงโป้งแป๊บเดียวผมว่า สองดอกน่าจะตายนะเดี๋ยวผมใส่ของให้เฟิงเยี่ยนก่อนแล้วกัน เฟิงเยี่ยนก็เน้นถึกๆไปนะครับใส่เป็น set block เพิ่มเลือดเพิ่ม defense อะไรก็ว่ากันไปนะครับเน้นให้ยืนอย่างเดียว โอเค ทีนี้ ไปเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับผม จะได้เห็นภาพ เริ่มมาก็คือผมจะ buff บิสกิตก่อนนะครับ buff บิสกิตเสร็จแล้วเนี่ยผมจะ ตัด heal นะครับ เพื่อไม่ให้มัน heal นะครับเพราะเวลามัน heal มันมันจะทำให้เลือดมันเด้งแล้วมันจะ เสียเวลานะ คือเอาแบบ เอาตายเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็พอลีน่า buff เสร็จนะครับ ผมเอาโคลอี้อ่ะ buff อีกทีหนึ่งเนี่ย โคลอี้ buff อีกทีหนึ่งแล้วก็ยิงแล้วก็รีนะครับ โคอี้ buff มาปึ้งนะครับ นี่คือแบบ buff buff แน่นจัดๆนะ เนี่ยแล้วมันจะฮิวเราตัดฮิวไปก่อน ก็ยิง โป้ง โป้งแสนสองนะครับแล้วก็รีนะ รีแล้วก็ ยิงอีกทีหนึ่ง แต่โคอี้จะตายจะต้องฮิวละ ตัวผมยังไม่แรงพอนะ โป้งนะครับ แล้วก็ฮิว อ่าฮิวเสร็จก็ เอา บิสกิต buff อีกทีหนึ่ง แล้วก็ตัดฮิวนะครับ ปึ๊บ ตัดฮิว แล้วก็อ่า รีนะ reset รี cooldown ปึ๊บ แล้วก็ buff อีกทีหนึ่งแล้วก็ยิงแล้วก็จบแหละ น่าจะยังรอดอยู่อันนี้ อ่ายังยืนไหวอยู่นะครับ ลีน่า buff ปึ้ง อ่ะแล้วก็ยิงอีกดอกหนึ่งก็น่าจะจบนะ ผมว่าน่าจะจบครับ โชว์จบไหม ตูมนะครับก็จบ อันน้ำมันจะถึกกว่าดันไฟนะก็ต้องยิงสามดอกนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับดันน้ำนะครับ ต่อมาเป็นดันธาตุดินนะครับอันนี้ก็ง่ายเหมือนกันเนาะหลักๆก็คือคุณแค่เอาอีวานยืนนะครับ เอาอีวานยืนนะครับคุณจะเอาลาเชลมาช่วยทำ damage ก็ได้นะครับแต่ว่าจริงๆอ่ะที่ผมจะเอามาก็คือ ผมจะใช้นกไฟเนี่ยแล้วก็ลดเกราะของฝั่งตรงข้ามนะครับ เพื่อที่จะลดเกราะและให้ pascal มันยิงแรงขึ้น อ่ะก็ เดี๋ยว ผมเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะแต่จริงๆไม่ต้องใช้ก็ น่าจะสองดอกตายนะครับธาตุดินอันนี้ ง่ายมาก นะอ่ะ ไปลุยกันเลยนะครับผม แต่ว่าคืออยากจะขิง damage นิดนึงอะไรอย่างงี้นะครับอ่ะก็ buff ก่อน buff เสร็จ แล้วก็ให้ลีน่านะครับ ลีน่า buff เสร็จปั๊บนะครับ เอานกไฟไปนะ นกไฟ แล้วก็ยิงแล้วก็รีแล้วก็ยิงก็น่าจะจบแหละ easy มากสำหรับธาตุดินนะครับ อย่างมันก็จะลด defense นะ ลด defense เสร็จปั๊บผมยิงเลย โชว์ เท่าไหร่ โป้งนะครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน ผมก็รีนะ รีฟึ้งแล้วก็ยิงอีกรอบ เอ๊ะผมคิดว่ามันน่าจะยิงแรงกว่านี้นะ โป้งนะครับ เออจำได้ว่ายิงแรงกว่านี้นะ อาจจะไม่เป็นไรครับ แล้วก็ฮิวขึ้นมา ฮิวเสร็จแล้วก็ ยกโล่สักทีหนึ่ง โอ้นี่ต้องยิงสี่รอบดันดิน เออไม่ไม่หมูเว้ยไม่หมูตัวนี้ไม่หมู ก็ลดเกาะไปสักทีหนึ่ง แล้วก็บัฟ แล้วก็รี ปึ้ง buff แล้วก็รี อย่าเพิ่งตายนะเว้ย แล้วก็รีตึ๊ก แล้วก็ buff อีกทีหนึ่งแล้วก็ยิง ปึ๊บแล้วก็ buff อีกทีหนึ่ง ยิง โป้ง เจ็ดหมื่นแปดพัน แล้วก็อันนี้เอาฟันเดี่ยวไปก่อนแล้วกัน ลด damage ไป ถ้าของถึงๆหน่อยใครของแรงๆอ่ะผมว่ายิงแป๊บเดียวสามทีอ่ะหลับ โอ้โหอันนี้ผมแม่ง จะแตกแล้ว อยู่ขึ้นมา แต่ว่าน่าจะ น่าจะจบแล้วไม่ทันได้ยิงผมว่า ตายก่อน เนี่ยตายละนะครับ ดันดินนี่ไม่หมูเหมือนกันตอนแรก นึกว่าหมูนะ ต่อมาก็คือดันธาตุมืดนะครับหรือว่า เห็ดมืดนั่นเองนะ มันเป็นดันที่ ยากมากจริงๆนะเพราะว่ามันบังคับนะครับสองตัวเลยที่ต้องมีก็คืออย่างแรก คุณจะต้องมีลีโอเนาะกันเดสนะครับ อีกอันนึงคุณจะต้องมีตัวที่ลบ debuff นะครับอันนี้เนี่ยผมเลือกเป็น ลูซี่มานะครับเพราะว่า ข้อดีนะครับของลูซี่เนี่ยก็คือว่า อันดับแรกเลยเนี่ย นอกจากเขาจะมี debuff แล้วเขายังมีการเพิ่มพลังป้องกันให้เนาะแถม skill heal ของเขาเนี่ยลด cooldown ของตัวที่อยู่แถวหลัง ที่เป็นเวทได้ด้วยซึ่งก็ตรงกับ pascal นะครับ ทำให้เราสามารถที่จะรี skill ของตัว pascal เนี่ยได้ไวขึ้นนะครับ ซึ่ง มันจะยากมากๆเราต้องยิงประมาณสี่ดอกเพราะไอ้ตัวเนี้ยทั้งแรงแล้วก็ทั้งถึกด้วยนะ เดี๋ยวไปลอง ดูกันนะครับผมไม่แน่ใจว่า take เดียวจะผ่านหรือเปล่าไอ้ตัวเนี้ยยาก ยากมากนะครับแต่ว่าผ่านได้นะผ่านได้นะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คทีว่าผมกดเลเวลสิบเข้ามาจริงไหม โอเคเช็คก่อน เพราะบางทีมันแบบมันจะไม่ได้อยู่ที่ขั้นสิบอะไรเงี้ยนะครับ ไปลุย เปิดมาเนี่ยผมให้เลโอเนี่ย skill ล่างไปก่อนนะครับ เพื่อให้มันติด bleed นะครับช่วยทำ damage นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะยิง debuff ลด defense ใส่เราเห็นไหม เราก็จะล้างนะครับฟึ้งนี่เลยล้างเสร็จนะครับ พอล้างเสร็จนะครับก็เอาลีน่า buff นะครับ แล้วก็ยิง แล้วก็รีนะครับ จะเริ่มเห็นแล้วว่า มันจะถึงแค่ไหนนะ น่าจะเข้าประมาณสัก หกเจ็ดหมื่นนะถ้าผมจำไม่ผิด โป้งนะครับเนี่ยเจ็ดหมื่นเห็นไหม เสร็จปั๊บก็รี รีเสร็จก็จะยิงได้อีกดอกหนึ่งนะครับ ก็ยิงอีกดอกหนึ่ง ปึ๊บ พอยิงดอกหนึ่งก็ อ่ะฮิวแล้วกัน เนี่ยคุณสังเกตกูดาวนะเดี๋ยวมันจะ มันจะลดไวขึ้นนะครับเนี่ย ปึ๊บ ปึ้งเห็นไหมเดี๋ยวมันจะลดคูลดาวไวมากเลย เสร็จแล้วผมก็ฮิว ฮิวแล้วก็ รี ปึ๊บ แล้วก็ยิงอีกรอบ เดี๋ยวต้องล้าง debuff แหละ ปึ๊บแล้วก็ล้าง debuff โชะ ล้าง debuff แล้วก็ยกโล่ ปึ๊บล้าง debuff เพิ่ม defense นะครับ ก็ยกโล่ เฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะเว้ย ยกโล่ทันพอดี ยกโล่เสร็จแล้วก็ ให้ อันนี้ ใส่ bleeding ไปนะครับ แล้วเราก็รีอีกหนึ่งที ปึ๊บ แล้วก็ buff แล้วก็ยิงก็น่าจะตายนะ เอื้อโอ้โหตรงนี้แม่ง ความหวังสุดท้าย จากสุดท้ายรอดไม่รอด เนี่ยดีที่เอเลโอมันมีสายเกิดนะ โชะ โชะ จบไหม โป้งนะครับอ่าก็จบไป นะผมก็แอบเกรงเหมือนกันตัวนี้มันยากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไกด์สำหรับลงเนาะดันธาตุต่างๆด้วย pascal นะครับ แต่ว่าดันแสงเนี่ย pascal ไม่ได้เพราะว่า มันนับเป็นจำนวนฮิตนะครับ แต่ง่ายนะเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ นั้นแสงก็ขั้นสิบเนี่ยใช้เป็นโจ๊กเกอร์นะครับผม เดี๋ยวผมใส่ของนิดนึงนะครับ ครับก็เซตที่ผมจะใช้ลงเนี่ย ก็คืออย่างแรกเนี่ยเราจะต้องมี โคลอี้นะครับเพราะว่าโคลอี้เนี่ยจะกัน ช็อคนะครับเพราะว่าไอตัว เห็ดแสงเนี่ยมันจะยิงแสงใส่แล้วก็จะทำให้เราเหมือนโดนโดนช็อคได้ ฉะนั้นตัวที่ต้องมีเลยคือโคลอี้นะครับ แล้วก็ damage เนี่ยผมจะใช้เป็นโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากนะครับแค่ห้าดาวเลยเลยก็พอแล้วก็ใส่ของถึกเอานะครับไม่ต้องใส่ดามง damage เลยเลยให้มันยืนให้ไหวนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นตัว heal เนาะผมเลือกคารอนเพราะว่ามันมี heal สอง skill เลยนะครับเออมันมี heal สอง skill เลยและตัวมันเองก็ยืนได้นะครับลีน่าเหมือนกันก็เอามา heal นะครับ แล้วก็ ตัวอีวานก็ช่วยเพิ่มความถึกนะยกโล่อะไรทำให้แบบ โจ๊กเกอร์เนี่ยมันยืนได้นานที่สุดนะครับอ่ะไปลุยกันดีกว่าอันนี้ ง่ายๆเลยนะครับ เปิดมาก็ใช้โจ๊กเกอร์สอง skill ก่อนเลยนะครับ โต๊ะโต๊ะโต๊ะเพราะว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยมัน skill มันหลายฮิตนะครับทำให้แบบ แป๊บเดียวอ่ะมันก็จะ ทำให้ตัว เกราะของ ตัวเห็ดแสงเนี่ยมันหายนะครับ เสร็จแล้วเราก็ยกโล่นะครับ ชืบยกโล่เลยนะ ยกโล่เสร็จแล้วก็จริงๆจังหวะรอเนี่ยเราก็ใช้ skill อะไรไปก่อนก็ได้ เนี่ยแล้ว skill โจ๊กเกอร์มันจะวนกลับมา ก็เราก็จะใช้ได้นะครับ ปึ๊บเนี่ยแป๊บเดียวเห็นไหมจุดๆๆๆโอ้โห ลดฮิตอย่างไวนะครับ นี่อาจจะแบบฮิวขึ้นมาก็ได้นะครับ ก็ใช้ skill ปาไพ่นะครับ ปาหมวก ช็อกช็อก ปึ๊บปาไพ่ไปปาหมวกโป๊ะ แล้วก็ฮิว เอาฮิวมาเยอะๆครับ จะได้ยืนได้นานๆ cooldown ค่อนข้างไวอยู่นะ skill ของโจ๊กเกอร์ เราปิด ปิดได้ไว แต่ข้อเสียคือ damage มันจะไม่ค่อยเนี่ยเห็นปะโล่มันหมดแหละ ที่เหลือผมก็อาจจะยกโล่สักหนึ่งที ก็ค่อยๆตอดไปครับอันนี้ไม่ยากละ ไม่ต้องทำ damage อะไรมากมายนะครับ ปึ้งนะครับ สองพันเก้า โยนหมวกมา เราไม่เน้น damage นะเน้นฮิตนะครับ เพราะมันฮิตแล้วตัวมันบางแล้วครับ ที่เหลือก็ไม่ยาก อันนี้ก็ฮิวอีกสักทีก็ได้ ปึ้ง จ็อกเกอร์จะตาย แต่ตายตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ผ่านแล้ว เนี่ยเรียบร้อยนะ ตันแสงนะครับ โอเคครับก็ ไกด์ประมาณนี้นะครับน่าจะเป็น แนวทางให้กับใครหลายๆคนนะ มันก็อาจจะมีบาง hero ที่ จำเป็นนะครับก็คืออย่างเช่นบิสกิตใช่ไหมบางดันเนี่ยต้องใช้นะครับ แต่อย่างดันเดทเนี่ยเอาบิสกิตมาไม่รอดครับตายก่อนเนาะ ดันดันธาตุมืดมันจะค่อนข้างยาก โอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับในการที่จะลง ดันธาตุต่างๆเลเวลสิบ นะครับก็หลักๆคือ pascal รับจบตัวเดียว นะฮะ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ถามกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ